บนโซเชียลแชร์เตือนประชาชนที่จะนำของใช้ส่วนตัวที่มีค่าเดินทางออกนอกประเทศต้องแสดงต่อศุลกากรก่อนเสมอตอนเดินทางกลับจะได้รับการยกเว้นภาษีหืมชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบที่สำนักงานศุลกากรตรวจของผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับระเบียบนี้มีจริงไหมครับ
มันมีระเบียบปฏิบัติอยู่จริง แต่ที่มีการแชร์กันอาจจะไปเข้าใจว่าถ้าเป็นเรื่องของส่วนตัวทำไมจะต้องมา declare กันทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นต้อง declare ทุกคน ถ้าผู้โดยสารประสงค์ที่จะ declare ศุลกากรก็จะดูว่าสิ่งนั้นควรจะต้อง declare หรือไม่ ถ้าสมควรต้อง declare เราก็จะรับ declare ไว้ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเผื่อไม่ declare แล้วเขาจะมีความผิด
ชัดแล้วนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องสำแดงสิ่งของก่อนออกเดินทางหากใครกำลังจะเดินทางแล้วยังสงสัยว่าอะไรต้องสำแดงหรือไม่ให้สอบถามไปที่สายด่วนศุลกากร หนึ่งหนึ่งหกสี่ ก่อนได้เลยครับและถ้าก่อนเดินทางออกไปไม่ได้สำแดงสิ่งของมีค่าขากลับจะมีโอกาสถูกเรียกเก็บภาษีไหมครับเพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นนี้ก็เกิน สองหมื่น บาทไปแล้ว
เราจะไม่ได้ไป strict ว่าโทรศัพท์เครื่องนึงเกิน สองหมื่น แล้วก็เป็นปัญหา เราดูว่าของที่นำเข้ามานั้น ถ้าเผื่อเป็นของใช้ส่วนตัวจริงๆจำนวนไม่มากดูแล้วตามความเหมาะสม ทางศุลกากรก็ไม่ได้เก็บภาษี
คนที่ซื้อของมาใช้เองล่ะครับต้องเสียภาษีไหมครับ
ถ้าของนั้นเป็นของใหม่และมีมูลค่าเกินกว่า สองหมื่น บาท ขอแนะนำให้เข้าช่องแดงเพื่อแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ศุลกากร
ช่องแดงคือช่องที่ต้องสำแดงสิ่งของที่ต้องชำระอากรของต้องกำจัดและของต้องห้าม
เจ้าหน้าที่ศุลกากรก็จะดูว่าของนั้นควรจะต้องเสียภาษีอย่างไร ถ้าเขามีใบเสร็จก็ง่ายหน่อย ไม่ต้องถกเถียงกันในเรื่องการคำนวณฐานราคาในการประเมินค่าภาษี แต่ถ้าเกิดไม่มีเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็มีราคาอ้างอิงอยู่แล้ว เช่นเป็นของคล้ายกันหรือเหมือนกันกับที่มีผู้โดยสารรายอื่นนำเข้ามา แต่ถ้าท่านไม่เข้าช่องแดง ท่านไปเข้าช่องเขียว ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจพบ จะถือว่าท่านมีเจตนาที่จะพยายามลักลอบหนีศุลกากร กรณีนี้เราต้องมีการตรวจยึดและก็จับกุม
ช่องเขียวนั้นจัดให้แก่ผู้โดยสารที่พกสิ่งของติดตัวเข้ามาตามสมควรไม่เกิน สองหมื่น บาทและไม่เป็นไปในทางการค้าครับโดยช่องเขียวนี้จะมีการสุ่มตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์นะครับและถ้าพบสิ่งของแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาทก็ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมครับ
ทุกคนไปเข้าใจว่าถ้าเผื่อไม่เกิน สองหมื่น บาทแล้วไม่ต้องเสียภาษี กรณี สองหมื่น บาทเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขกำหนดขึ้นมาให้รับรู้ร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้โดยสารว่าสิทธิของเขาอยู่ตรงไหน ถ้าเกินกว่านั้นเขามีภาระแน่นอน ถ้าต่ำกว่านั้นเขาอาจจะได้รับการยกเว้น แต่ถ้าเกิดสมมติของนั้นนำเข้ามา แต่มันไม่ได้เป็นของใช้ส่วนตัวที่ตามสมควร เช่นนำผ้าเช็ดหน้าถูกใจซื้อมากุรุตหนึ่งเลย กุรุตหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ผืน แม้ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท แต่โดยสภาพแห่งของนั้นมันเกินกว่าที่จะเป็นของใช้ส่วนตัว แม้ว่าจะอ้างว่ามาเป็นของฝากหรือของขวัญ ของฝากหรือของขวัญตามกฎหมายไม่ได้รับการยกเว้น
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
การ declare ของนั้นมันมีระเบียบปฏิบัติอยู่จริง ถ้าจะแชร์คนที่แชร์ควรจะต้องมีความรู้ว่าของใดจำเป็นต้อง declare ก่อนออกไป
บ้านเมืองพัฒนาได้เพราะเงินภาษีหน้าที่ของพลเมืองที่ดีจึงไม่ควรหลีกเลี่ยงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ แชร์ผิดๆ อย่าคิดว่าได้บุญ ท่านอาจจะฆ่าเขาโดยไม่รู้ตัว